สาวโคราชลูกยาโมเนี่ยเดือดเลยฮะเพราะว่าเขาไปเห็นป้ายคัดเอาท์โฆษณาใหญ่ๆกลางเมือง
ทำไมอ่ะ อ่า ค่ะ
และเขาอ่านข้อความแล้วรู้สึกว่าไม่โอเค
ยังไง
คล้ายๆกับว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามสาวโคราชหรือว่าผู้หญิงโคราชฮะป้ายที่ว่านี้คุณผู้ชมฮะเด่นหลาอยู่กลางเมืองเลยทีเดียว
รอ รอ ไหนไหน
เนี่ยเขาเขียนว่าอะไรฮะ
ของอร่อยนครราชสีมาผัดหมี่โคราชผู้สาวโคราชคือผัดหมี่โคราชกากบาทผู้สาวโคราชติ๊กถูกแปลว่าของอร่อยโคราชคือผู้หญิง
อืม <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็คือให้ไปกินผู้หญิงว่าอย่างนั้น
เออเนี่ยเขาบอกเป็นการดูถูกสาวโคราชนะเขาไม่โอเคเลยฮะเปรียบเทียบอะไรแบบนี้
ค่ะ อืม
และป้ายนี้เป็นของแอปหาคู่แอปหนึ่ง
อ๋อ
นะแล้วก็เซ็นเซอร์ไปนิดนึงนะคือเดี๋ยวโดนเขาฟ้อง
อ๋อ ค่ะ
นะคุณผู้ชมครับคือเขาบอกว่าเนี่ยคนโคราชเห็นแล้วไม่โอเคไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงโคราชนะ
อ่า
ผู้ชายก็เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ย
เออ
มันดูถูกผู้หญิงหรือเปล่าแบบนี้
เออ
นะครับอ่ะคุณผู้ชมครับป้ายคัดเอาที่ว่านี้ติดอยู่บนอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งครับริมถนนโพกลางนะครับในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาเขาบอกว่าห่างจากลานย่าโมไม่ถึงห้าร้อยเมตรอ่ะ
ค่ะ
หลังจากที่คนโคราชเห็นป้ายนี้แล้วครับเขาก็บอกว่ามันเหมือนดูถูก สาวอ่ะหรือว่าผู้หญิงโคราชนะสร้างความไม่พอใจอย่างมากเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ครับเขาบอกว่ามันยังมีป้ายลักษณะแบบนี้โอ้โหว่อนเมืองเลยทีเดียวขับไปที่ไหนก็เห็นป้ายนี้ครับเพราะว่าเขาน่าจะกำลังโปรโมทแอปของเขานี่แหละฮะแอปหาคู่แอปหนึ่ง
อืม อืม เอาจริงได้ผลนะดูสิออกทีวีแล้วเป็นไวรัลด้วยอ่ะแต่ว่าได้ผลในทางลบนิดนึง
เออ นี่ นี่ฮะ เมื่อวานนี้นะครับนักข่าวของเราไปที่นะครับเดอะมอลล์โคราชคุณผู้ชมครับ เขากำลังมีสาวโคราชกว่า เจ็ดพัน คนเนี่ยซ้อมรำกันอยู่ใช่ไหมเพราะว่ากำลังจะเตรียมรำบวงสรวงนะครับในงานวันย่าโมวันที่
อืม
ยี่สิบสาม มีนาถึง สาม เมษาไอเราก็ไปถามเลยฮะ
อ้าว
เออมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างโอเคไม่โอเคยังไงบ้างโอ้ยหลาย
อะไรยังไง ถามแม่แม่รำวงเนี่ยนะ
เออ เอาบอกว่าคุณพี่พักก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมนะขอถามอะไรนิดนึง
อ่าแม่แม่ ค่ะ
นะถามว่าเห็นป้ายคัดเอาท์หรือยังบางคนบอกว่าเห็นแล้ว
ค่ะ เห็นแล้ว
ไม่โอเคหรอก
อ่าแม่ไม่ชอบใช่ไหม
ส่วนใหญ่แม่ไม่ชอบนะฮะหนึ่งในนั้นครับแกนนำปกป้องสิทธิสตรีโคราชครับ พี่ชัญญานุชครับบอกว่าตอนแรกเนี่ยเห็นคนแชร์ในโลกออนไลน์พี่ยังไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไรนะ
อ๋อ
จนมีคนมาบอกพี่โอ้โหคราวนี้พี่ฉุนเลยฮะพี่ยั่วเลยทีเดียว
ฉันไม่ได้กินได้ง่ายๆนะคะ
<laughs> พี่เขาบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนว่าไม่ให้เกียรติสาวโคราชอ่ะ
อ่า
อ่ะคล้ายๆแบบนั้นไปฟังเสียงพี่เขานิดนึงครับ
สำคัญมองว่าเป็นการเหมือน เหมือนไม่ให้เกียรตินะคะไม่ให้เกียรติสาวโคราชคำว่าอร่อยเนี่ยคือมันควรจะใช้กับอาหารมันไม่ใช่มาใช้กับสุภาพสตรีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ผู้สุภาพสตรีชาวจังหวัดนครราชสีมาทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเราทุกคนเป็นลูกหลานย่าโมนะคะอย่างในวันนี้เรามารำบวงสรวงเพื่อถวายให้กับท่านท้าวสุรนารีโดยที่ทุกคนเนี่ยยินดีที่จะมารำด้วยความสมัครสมานสามัคคีและตั้งใจค่ะก็อยากจะบอกว่าโดยส่วนตัวตอนนี้ก็รู้สึก ไม่พอใจนะคะ
เนี่ยไม่พอใจนะแล้วคือไอ้ความหมายที่มันเขียนอยู่ในไอ้ป้ายโฆษณาที่ว่านี้
อืม ค่ะ
คือมันพอจะแปลความหมายอย่างที่พี่แชร์พูดเมื่อกี้นี้แหละที่คนเขาคิดเหมือนกันก็คือผัดหมี่โคราชไม่อร่อยเท่าสาวโคราชใช่ไหม
อะไรแบบนี้
เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยนอกจากมันดูถูกผู้หญิงโคราชแล้วเนี่ยมันดูถูกผัดหมี่โคราชด้วยนะเนี่ย
<laughs> ว่าไม่อร่อย
เออด้อยค่าเพราะว่าอะไรคำขวัญของโคราชเนี่ยนะฮะ
<laughs>
มันมีคำว่าหมี่โคราชอยู่ด้วยแล้วมาบอกไม่อร่อยได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นพี่ชัญญานุชเนี่ยบอกว่าหลังจากนี้อยากให้เจ้าของป้ายเนี่ยเหมือนกับว่าปลดป้ายนี้ทิ้งนะส่วนจะออกมาขอโทษหรือเปล่าก็อยู่ที่สำนึกแล้วกันถ้าสมมติว่าอ่ะ
เออ ค่ะ ว้า
รู้สึกผิดอะไรแบบนี้หรือว่าสำนึกเนี่ยก็ออกมาขอโทษแต่ถ้าสมมติว่าไม่ขอโทษก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็ปลดป้ายนี้ทิ้งไปแล้วกันนะ
ค่ะ คืออาจจะมีความเห็นที่หลากหลายในโซเชียลมีเดียเนาะว่า อุ้ยคิดมากทำไมล่ะ มันเป็นกิมมิคในการโพสต์เพื่อแบบเป็นการโฆษณา อย่าไปคิดมากเลยคิดบวกเถอะอะไรอย่างนี้แต่ว่าในความรู้สึกของคนที่เขารู้สึกไม่ดีเขารู้สึกจริงๆ
อืม อืม อืม
นะ เพราะฉะนั้นเวลาทำสื่อโฆษณาออกมา เข้าใจว่าครีเอทีฟผ่านการคิดแล้วล่ะ
อ่า
และมองว่าอันนี้เล่นกับโลกยุคปัจจุบันที่มีกากบาทกับติ๊กถูกอะค่ะ
ใช่
อาจจะเล่นตรงนั้น แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีกับผัดหมี่โคราชและสาวโคราชหรอก
อ่า
เพียงแต่อยากจะใช้กิมมิคตรงนี้มาเล่น แต่ทีนี้ถ้าหากว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจ ก็อาจจะต้องฝากไปคิดนิดนึง
จริงๆมันมีหลายจังหวัดนะที่มีป้ายแบบนี้ผมเห็นในออนไลน์เนี่ยเขาโพสต์ภาพที่หาดใหญ่เหมือนกันเขาก็เขียนไปแบบนี้แต่ประโยคข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายหาดใหญ่นะเหมือนแบบว่าอร่อยกว่าอะไรแบบนี้คือพอเป็นผู้ชายก็จะไม่ค่อยมีคนออกมาต่อต้านเท่าไหร่แต่พอเป็นผู้หญิงมันเหมือนแบบดูถูกไง
ค่ะ เออ ค่ะ เออ <laughs> เออ เออเพราะ เออว่าฉันกินง่ายเหรอ
เออ เออนะ
ฉันเผ็ดเหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ถ้าเป็นผู้ชาย